ก็มันจะทำให้งานเสร็จไวแล้ว พองานเสร็จไวผมก็รับงานได้มากขึ้นรายได้ก็เพิ่มขึ้นถ้าเกิดถ้ามองหารถแทรกเตอร์ที่คุณภาพคุ้มกับราคาเหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจตอนนี้ผมว่าเลือกแชมป์นะครับ
รถแชมป์เนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการของลูกน้องผมได้ แล้วก็ตอบสนองความต้องการกับการผลิตของผมได้ ประหยัดน้ำมันกว่ารถตักเก่าที่ผมเคยใช้งานมา มันเลยเป็นเหตุผลที่ผมมั่นใจในการตัดสินใจซื้อรถตักใหม่จำนวน 3 คัน
เขามีทีม service ถึงที่และอะไหล่ก็มาตรฐานครับ ช่วงโควิดนะครับ ผมโทรไปเข้าไปที่บริษัททีมช่างก็เข้ามาดูแลรถให้ผมทันทีเลยครับ ประทับใจมากครับ
ครั้งแรกที่เห็นเนี่ยตกหลุมรักเลยค่ะ เพราะว่าเห็นแล้วทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเลยเพราะว่าจะต้องเป็นจุดสนใจของคนนะคะ
สามล้อแชมป์เป็นรถในฝันที่สร้างฝันให้ฝันเป็นจริงค่ะ